แผ่นป้ายบอกฉากฮุก ภาษาไทยเศร้า เด็กหญิงคนหนึ่ง บอกแม่ทุกวันว่าย่าอยู่ใต้พื้นบ้าน ไม่มีใครเชื่อ จนวันที่เสียงเคาะสามครั้งดังขึ้นจากใต้ถุน และสิ่งที่พวกเขาขุดเจอวันนั้นทำให้ทั้งหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนี้อีกเลย ไมโครโฟนเวอร์ชั่นอ่านให้มีจังหวะ เด็กหญิง บอกแม่ทุกวันว่าย่าอยู่ใต้พื้นบ้าน แม่ไม่เคยเชื่อ จนคืนหนึ่งเสียงเคาะจากใต้พื้น ดังขึ้นสามครั้ง และหลังจากวันนั้น ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าแม้แต่จะมองบ้านหลังนี้อีกเลย ย่าอยู่ใต้พื้นบ้าน เด็กหญิงบอกแม่ทุกวัน แม่คิดว่าเป็นเพียงจินตนาการของเด็ก แต่เสียงกระซิบยามค่ำคืนกลับดังขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่ง เสียงเคาะจากใต้พื้นไม้ดังขึ้นสามครั้ง เด็กหญิงลุกจากที่นอน แสงไฟจากหลอดเล็กส่องสะท้อนพื้นไม้เก่า กลิ่นอับของไม้ผุและฝุ่นลอยอบอวลในอากาศ แม่ตื่นขึ้น มองลูกสาวที่ยืนตัวสั่นกลางห้อง แม่ ย่าเรียกหนูอีกแล้ว เสียงของเด็กแผ่วเบาแต่สั่นไหว วันรุ่งขึ้น พวกเขาตัดสินใจขุดใต้พื้นบ้าน แสงแดดแรงจนแสบตา เสียงจอบกระทบพื้นดินแข็งๆดังสะท้อนในความเงียบ เหงื่อไหลเต็มใบหน้า กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นสนิมของเหล็ก ทุกคนหยุดเมื่อจอบกระทบของบางอย่าง เสียงโลหะกระทบกระดูกแผ่วเบาแต่น่าขนลุก แม่ค่อยๆเขี่ยดินออก เห็นผ้าขาวขาดรุ่ยพันรอบบางสิ่ง เด็กหญิงยืนมองนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างไม่กระพริบ มีมือหนึ่งโผล่ขึ้นจากใต้ดิน เล็บยาวดำและแตก ดินค่อยๆร่วงจากปลายนิ้ว และเสียงกระซิบเดิมดังขึ้นข้างหูของแม่อีกครั้ง อยู่เซ แม่สะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดในอก เธอหันมองรอบตัว ลมเย็นพัดเข้ามาทางช่องไม้ใต้บ้าน แต่ไม่มีใครพูด เสียงนั้นดังขึ้นอีก ใกล้ขึ้น ชัดขึ้น หนาว หนาวเหลือเกิน เด็กหญิงถอยหลัง น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่ ย่าหนาว เธอพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัว แม่ยื่นมือไปแตะผ้าขาวที่พันของสิ่งนั้น ผ้าขาดออกเพียงนิด เผยให้เห็นกระดูกนิ้วมือที่ซีดขาวและแห้งกรัง กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงจนแสบจมูก แมลงวันบินวนรอบหลุมเหมือนถูกเรียกมา คนในบ้านอีกสองคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆ มองหน้ากันโดยไม่พูด เสียงไก่ขันแว่วจากไกลๆ แต่ไม่มีใครกล้าขยับ แม่กลืนน้ำลาย ค่อยๆเอื้อมไปขุดต่อ ดินหลุดร่วงลงทีละชั้น เผยให้เห็นโครงร่างของร่างหนึ่งที่นอนคดตัวอยู่ใต้พื้นบ้าน ชุดผ้าถุงลายดอกซีดจาง กระดูกซี่โครงยังคงมีเศษผ้าเกาะอยู่ และที่ปลายเท้ามีสร้อยลูกปัดสีแดงผูกไว้ ซอยที่แม่จำได้ดี เพราะเป็นของแม่เธอเอง ของย่า แม่ทรุดลงกับพื้น มือสั่นจนจับอะไรไม่อยู่ นี่มัน ย่าจริงๆหรือ เสียงของเธอสั่นพร่า เด็กหญิงยืนอยู่ข้างหลัง ดวงตาเหมือนเหม่อมองที่หลุม ย่าบอกว่าอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว เธอพูดเบาๆเหมือนกำลังบอกความจริงธรรมดา ลมพัดผ่านใต้ถุนบ้านอีกครั้ง ไม้เก่าลั่นเสียงเอียดอาด เงาของต้นไม้ข้างบ้านสั่นไหวบนผนัง แม่รู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่จากมุมมืด ทันใดนั้น เสียงหายใจแผ่วเบาดังขึ้นจากหลุม แม่หันขวับ เสียงนั้นชัดเจนเกินจะเป็นเพียงเสียงลม และมือกระดูกนั้น ขยับอีกครั้งช้าๆ แม่ก้าวถอยหลัง เท้าสะดุดขอบหลุม ล้มลงข้างๆเด็กหญิง เด็กหญิงไม่ขยับไม่ร้องไม่หนี เธอยืนมองหลุมด้วยสายตาว่างเปล่า เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในหลุม เสียงที่แม่จำได้ดีจนหัวใจแทบหยุดเต้นทมิถึงไม่ฝังให้ดี แม่เงยหน้าขึ้น เห็นเงาเคลื่อนไหวใต้พื้นไม้ด้านบน เหมือนมีใครกำลังเดินอยู่เหนือศีรษะพวกเขา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลย กลิ่นดินเริ่มแรงขึ้น ลมหายใจของแม่ถี่และสั่น เธอกระชากลูกสาวเข้ามากอดแน่น แต่เด็กหญิงกลับยกมือขึ้นช้าๆ ชี้ไปที่หลุม ย่า จะขึ้นมาแล้วแม่ อยู่เซ แม่มองตามปลายนิ้วของลูก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ดินในหลุมเริ่มขยับ เสียงแผ่วเบาเหมือนอะไรบางอย่างกำลังคลานขึ้นมา กลิ่นชื้นของดินผสมกลิ่นเน่าจนแทบหายใจไม่ออก แมลงวันบินกรูออกมาจากหลุมเหมือนฝุ่นควัน ผ้าขาวที่พันศพค่อยๆขยับขึ้น เหมือนมีแรงบางอย่างดึงจากด้านใน เด็กหญิงยิ้มเบาๆ รอยยิ้มที่ไม่เหมือนเดิม ย่าบอกว่า จะไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไป เสียงของเธอนุ่มนวลแต่แปลกหูจนแม่ขนลุก แม่คว้าลูกไว้แน่น อย่าพูดแบบนั้นลูกมันไม่ใช่ย่าของเราแล้ว แต่เด็กหญิงกลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นยะเยือกเหมือนลอยออกมาจากใต้ดิน พื้นไม้ใต้บ้านเริ่มสั่น เสียงไม้ลั่นดังก้องเหมือนจะหัก แม่มองเห็นเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในความมืด โครงหน้าแห้งกรังผมยาวรุงรัง แต่ใบหน้านั้น คือใบหน้าของย่าจริงๆ ตาของร่างนั้นเปิดกว้าง ดวงตาเว้าโบแต่เหมือนมีแสงบางอย่างส่องอยู่ข้างใน แม่กรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไปในลมที่พัดแรงจนฝุ่นปลิว มือกระดูกข้างหนึ่งยื่นออกจากหลุม เล็บยาวแตกร่อน นิ้วค่อยๆขยุ้มพื้นดิน แล้วลากร่างขึ้นมาช้าๆทีละน้อย แม่พยายามถอยหนี แต่เท้าเธอเหมือนถูกดึงไว้ มองลงไปเห็นดินกำลังพันข้อเท้าเธอไว้แน่น เหมือนมีมือหลายข้างอยู่ในดินนั้นกำลังดึงลงไป ปล่อยฉัน เธอกรีดร้องพยายามดึงลูกออก แต่เด็กหญิงกลับยืนนิ่งมองหลุมด้วยสายตาเหม่อ แม่ ย่าบอกให้หนูอยู่ด้วยกัน เสียงหัวเราะของหญิงชราเริ่มดังขึ้น ช้าๆ แหบพร่า แต่ก้องสะท้อนทั่วใต้ถุนบ้าน เหมือนเสียงนั้นมาจากทุกทิศทางพร้อมกัน แม่มองขึ้นไปบนพื้นไม้เหนือหัว เธอเห็นคราบดำๆลามขึ้นมาจากข้างล่าง เหมือนเลือดที่ซึมทะลุขึ้นมา กลิ่นคาวแรงขึ้นจนคลื่นไส้ ทันใดนั้น ประตูบ้านเปิดออกเอง ลมแรงพัดจนของในบ้านปลิวกระจัดกระจาย รูปถ่ายของย่าที่แขวนไว้บนผนังร่วงลง กระจกแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ ในเศษกระจกนั้น แม่เห็นภาพสะท้อนของตัวเอง แต่ข้างหลังเธอ มีเงาผู้หญิงยืนอยู่ ผมยาวถึงเอวใบหน้าแห้งกรังแต่กำลังยิ้ม เธอหันกลับไปอย่างช้าๆ ไม่มีใครอยู่ แต่กลิ่นนั้นยังอยู่ กลิ่นของความตายที่เก่าจนแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน แม่อุ้มลูกขึ้น วิ่งออกจากบ้านทั้งน้ำตา แต่ก่อนจะก้าวพ้นประตู เสียงของเด็กหญิงดังขึ้นข้างหูเธอ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของลูก อย่าไป บ้านนี้ของเรา แม่หยุดนิ่ง ร่างแข็งค้าง แขนที่อุ้มลูกเริ่มหนักผิดปกติ เธอก้มมองลงมา เห็นร่างของลูกสาวในอ้อมแขนเริ่มซีดเหมือนถูกดูดสีออกจากร่าง ลูก ยีแต่ดวงตาของเด็กหญิงเปิดช้าๆ ภายในดวงตานั้นไม่มีแววชีวิต มีเพียงเงาสะท้อนของหญิงชราที่กำลังยืนอยู่ใต้พื้นบ้าน และริมฝีปากของเด็กค่อยๆขยับ แม่ อยู่ด้วยกันนะ แม่ร้องลั่นเสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก เธออุ้มร่างลูกสาวแน่นก้าวถอยหลังจนชนประตูบ้าน แต่ประตูที่เคยเปิดกลับปิดเองช้าๆเสียงเอียดดังลากยาว อากาศภายในบ้านหนาวเย็นอย่างประหลาด ลมหายใจของแม่กลายเป็นไอขาว ฝุ่นในอากาศลอยหมุนวนเหมือนกำลังเคลื่อนไหวด้วยเจตนา เธอมองรอบตัวเห็นเงาคนไหวไปมาอยู่ตามผนัง แต่ไม่มีร่างจริงให้เห็น เสียงเท้าเดินเบาๆดังอยู่เหนือพื้นไม้ กรอบแกรบทีละก้าวทีละเสียง เหมือนใครบางคนกำลังเดินวนอยู่บนพื้นบ้าน และทุกครั้งที่เสียงนั้นหยุด เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆเป่ารดต้นคอ ใครอยู่ตรงนั้น แม่เอ่ยออกไปเสียงสั่น ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆเหมือนผู้หญิงแก่กำลังกลั้นยิ้ม เสียงนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ กลับมาอยู่ด้วยกัน เหมือนก่อน เด็กหญิงในอ้อมแขนเริ่มขยับ ผิวของเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง แม่สั่นสะท้านแต่ไม่ยอมปล่อย แม่อยู่นี่นะแม่จะไม่ให้ใครพาไป แต่เด็กหญิงค่อยๆลืมตา แววตานั้นไม่ใช่ของลูกอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและเศร้า ริมฝีปากของเธอขยับ หนาว แม่ก็หนาวใช่ไหม ทันใดนั้นเสียงไม้ใต้เท้าแตกดังแกรก พื้นบ้านยุบตัวลง แม่กรีดร้องพร้อมกับร่างทั้งสองที่ร่วงลงไปใต้ถุนบ้าน ทุกอย่างดับวูบเหลือเพียงความมืด กลิ่นดินชื้นและกลิ่นเน่าแผ่กระจายรอบตัว แม่ลืมตาขึ้นในความมืด มีแสงเล็กๆส่องลอดจากรอยแตกของพื้นไม้ด้านบน เสียงแมลงร้องระงมอยู่รอบข้าง และเสียงหายใจของใครบางคนอยู่ข้างหูเธอ ใกล้มากใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจนั้น เธอขยับตัวจะลุก แต่ข้างขาเธอกลับมีบางอย่างพันรัดไว้ เมื่อเธอเอื้อมมือไปจับก็พบว่าเป็นเส้นผม เส้นผมยาวเปียกและเหนียวติดมือ มันเคลื่อนไหวได้เองเหมือนมีชีวิต แม่ร้องลั่นเสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก เธออุ้มร่างลูกสาวแน่นก้าวถอยหลังจนชนประตูบ้าน แต่ประตูที่เคยเปิดกลับปิดเองช้าๆเสียงเอียดดังลากยาว อากาศภายในบ้านหนาวเย็นอย่างประหลาด ลมหายใจของแม่กลายเป็นไอขาว ฝุ่นในอากาศลอยหมุนวนเหมือนกำลังเคลื่อนไหวด้วยเจตนา เธอมองรอบตัวเห็นเงาคนไหวไปมาอยู่ตามผนัง แต่ไม่มีร่างจริงให้เห็น เสียงเท้าเดินเบาๆดังอยู่เหนือพื้นไม้ กรอบแกรบทีละก้าวทีละเสียง เหมือนใครบางคนกำลังเดินวนอยู่บนพื้นบ้าน และทุกครั้งที่เสียงนั้นหยุด เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆเป่ารดต้นคอ ใครอยู่ตรงนั้น แม่เอ่ยออกไปเสียงสั่น ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆเหมือนผู้หญิงแก่กำลังกลั้นยิ้ม เสียงนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ กลับมาอยู่ด้วยกัน เหมือนก่อน เด็กหญิงในอ้อมแขนเริ่มขยับ ผิวของเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง แม่สั่นสะท้านแต่ไม่ยอมปล่อย แม่อยู่นี่นะแม่จะไม่ให้ใครพาไป แต่เด็กหญิงค่อยๆลืมตา แววตานั้นไม่ใช่ของลูกอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและเศร้า ริมฝีปากของเธอขยับ หนาว แม่ก็หนาวใช่ไหม ทันใดนั้นเสียงไม้ใต้เท้าแตกดังแกรก พื้นบ้านยุบตัวลง แม่กรีดร้องพร้อมกับร่างทั้งสองที่ร่วงลงไปใต้ถุนบ้าน ทุกอย่างดับวูบเหลือเพียงความมืด กลิ่นดินชื้นและกลิ่นเน่าแผ่กระจายรอบตัว แม่ลืมตาขึ้นในความมืด มีแสงเล็กๆส่องลอดจากรอยแตกของพื้นไม้ด้านบน เสียงแมลงร้องระงมอยู่รอบข้าง และเสียงหายใจของใครบางคนอยู่ข้างหูเธอ ใกล้มากใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจนั้น เธอขยับตัวจะลุก แต่ข้างขาเธอกลับมีบางอย่างพันรัดไว้ เมื่อเธอเอื้อมมือไปจับก็พบว่าเป็นเส้นผม เส้นผมยาวเปียกและเหนียวติดมือ มันเคลื่อนไหวได้เองเหมือนมีชีวิต แม่ร้องลั่นเสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก เธออุ้มร่างลูกสาวแน่นก้าวถอยหลังจนชนประตูบ้าน แต่ประตูที่เคยเปิดกลับปิดเองช้าๆเสียงเอียดดังลากยาว อากาศภายในบ้านหนาวเย็นอย่างประหลาด ลมหายใจของแม่กลายเป็นไอขาว ฝุ่นในอากาศลอยหมุนวนเหมือนกำลังเคลื่อนไหวด้วยเจตนา เธอมองรอบตัวเห็นเงาคนไหวไปมาอยู่ตามผนัง แต่ไม่มีร่างจริงให้เห็น เสียงเท้าเดินเบาๆดังอยู่เหนือพื้นไม้ กรอบแกรบทีละก้าวทีละเสียง เหมือนใครบางคนกำลังเดินวนอยู่บนพื้นบ้าน และทุกครั้งที่เสียงนั้นหยุด เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆเป่ารดต้นคอ ใครอยู่ตรงนั้น แม่เอ่ยออกไปเสียงสั่น ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆเหมือนผู้หญิงแก่กำลังกลั้นยิ้ม เสียงนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ กลับมาอยู่ด้วยกัน เหมือนก่อน เด็กหญิงในอ้อมแขนเริ่มขยับ ผิวของเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง แม่สั่นสะท้านแต่ไม่ยอมปล่อย แม่อยู่นี่นะแม่จะไม่ให้ใครพาไป แต่เด็กหญิงค่อยๆลืมตา แววตานั้นไม่ใช่ของลูกอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและเศร้า ริมฝีปากของเธอขยับ หนาว แม่ก็หนาวใช่ไหม ทันใดนั้นเสียงไม้ใต้เท้าแตกดังแกรก พื้นบ้านยุบตัวลง แม่กรีดร้องพร้อมกับร่างทั้งสองที่ร่วงลงไปใต้ถุนบ้าน ทุกอย่างดับวูบเหลือเพียงความมืด กลิ่นดินชื้นและกลิ่นเน่าแผ่กระจายรอบตัว แม่ลืมตาขึ้นในความมืด มีแสงเล็กๆส่องลอดจากรอยแตกของพื้นไม้ด้านบน เสียงแมลงร้องระงมอยู่รอบข้าง และเสียงหายใจของใครบางคนอยู่ข้างหูเธอ ใกล้มากใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจนั้น เธอขยับตัวจะลุก แต่ข้างขาเธอกลับมีบางอย่างพันรัดไว้ เมื่อเธอเอื้อมมือไปจับก็พบว่าเป็นเส้นผม เส้นผมยาวเปียกและเหนียวติดมือ มันเคลื่อนไหวได้เองเหมือนมีชีวิต วี เห็นร่างผอมแห้งของย่าคลานออกมาจากเงามืด ดวงตาลึกโบแต่รอยยิ้มกลับอบอุ่นราวกับคนที่คุ้นเคย กลับมาอยู่ด้วยกันนะ เสียงนั้นช้าลึกและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน แต่ในเงามืดด้านหลังของย่า แม่เห็นเงาร่างอื่นๆกำลังเคลื่อนไหว มือหลายคู่โผล่ขึ้นจากพื้นดิน แต่ละมือซีดขาวบางมือมีแหวนทองบางมือขาดครึ่ง แม่พยายามลุกหนี แต่ร่างของลูกในอ้อมแขนกลับแน่นิ่ง และเมื่อเธอเงยหน้ามอง ลูกสาวของเธอเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ในดวงตาคู่นั้นมีเงาของย่าสะท้อนอยู่เต็มดวงตา แม่เด็กหญิงพูดช้าๆ ย่าบอกว่า หนูต้องอยู่แทน แม่สั่นไปทั้งตัว แทน แทนอะไรลูก เด็กหญิงยกมือขึ้น ชี้ไปที่ย่า แทนแม่ เงาของย่าคลานเข้ามาใกล้ มือกระดูกแตะลงบนไหล่ของแม่ ความเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง เจ้าหนีข้าไม่ได้หรอก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพูดมันคือเสียงในหัว พื้นดินใต้เท้าเริ่มเปิดออก เป็นหลุมลึกมืดสนิท กลิ่นเหม็นรุนแรงจนแม่แทบขาดใจ และจากหลุมนั้น มีเสียงครวญของคนจำนวนมากดังขึ้นพร้อมกัน เสียงเรียกชื่อของแม่ เห็นร่างผอมแห้งของย่าคลานออกมาจากเงามืด ดวงตาลึกโบแต่รอยยิ้มกลับอบอุ่นราวกับคนที่คุ้นเคย กลับมาอยู่ด้วยกันนะ เสียงนั้นช้าลึกและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน แต่ในเงามืดด้านหลังของย่า แม่เห็นเงาร่างอื่นๆกำลังเคลื่อนไหว มือหลายคู่โผล่ขึ้นจากพื้นดิน แต่ละมือซีดขาวบางมือมีแหวนทองบางมือขาดครึ่ง แม่พยายามลุกหนี แต่ร่างของลูกในอ้อมแขนกลับแน่นิ่ง และเมื่อเธอเงยหน้ามอง ลูกสาวของเธอเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ในดวงตาคู่นั้นมีเงาของย่าสะท้อนอยู่เต็มดวงตา แม่ เด็กหญิงพูดช้าๆ ย่าบอกว่า หนูต้องอยู่แทน แม่สั่นไปทั้งตัว แทน แทนอะไรลูก เด็กหญิงยกมือขึ้น ชี้ไปที่ย่า แทนแม่ เงาของย่าคลานเข้ามาใกล้ มือกระดูกแตะลงบนไหล่ของแม่ ความเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง เจ้าหนีข้าไม่ได้หรอก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพูดมันคือเสียงในหัว พื้นดินใต้เท้าเริ่มเปิดออก เป็นหลุมลึกมืดสนิท กลิ่นเหม็นรุนแรงจนแม่แทบขาดใจ และจากหลุมนั้น มีเสียงครวญของคนจำนวนมากดังขึ้นพร้อมกัน เสียงเรียกชื่อของแม่ เห็นร่างผอมแห้งของย่าคลานออกมาจากเงามืด ดวงตาลึกโบแต่รอยยิ้มกลับอบอุ่นราวกับคนที่คุ้นเคย กลับมาอยู่ด้วยกันนะ เสียงนั้นช้าลึกและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน แต่ในเงามืดด้านหลังของย่า แม่เห็นเงาร่างอื่นๆกำลังเคลื่อนไหว มือหลายคู่โผล่ขึ้นจากพื้นดิน แต่ละมือซีดขาวบางมือมีแหวนทองบางมือขาดครึ่ง แม่พยายามลุกหนี แต่ร่างของลูกในอ้อมแขนกลับแน่นิ่ง และเมื่อเธอเงยหน้ามอง ลูกสาวของเธอเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ในดวงตาคู่นั้นมีเงาของย่าสะท้อนอยู่เต็มดวงตา แม่ เด็กหญิงพูดช้าๆ ย่าบอกว่า หนูต้องอยู่แทน แม่สั่นไปทั้งตัว แทน แทนอะไรลูก เด็กหญิงยกมือขึ้น ชี้ไปที่ย่า แทนแม่ เงาของย่าคลานเข้ามาใกล้ มือกระดูกแตะลงบนไหล่ของแม่ ความเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง เจ้าหนีข้าไม่ได้หรอก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพูดมันคือเสียงในหัว พื้นดินใต้เท้าเริ่มเปิดออก เป็นหลุมลึกมืดสนิท กลิ่นเหม็นรุนแรงจนแม่แทบขาดใจ และจากหลุมนั้น มีเสียงครวญของคนจำนวนมากดังขึ้นพร้อมกัน เสียงเรียกชื่อของแม่ เห็นร่างผอมแห้งของย่าคลานออกมาจากเงามืด ดวงตาลึกโบแต่รอยยิ้มกลับอบอุ่นราวกับคนที่คุ้นเคย กลับมาอยู่ด้วยกันนะ เสียงนั้นช้าลึกและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน แต่ในเงามืดด้านหลังของย่า แม่เห็นเงาร่างอื่นๆกำลังเคลื่อนไหว มือหลายคู่โผล่ขึ้นจากพื้นดิน แต่ละมือซีดขาวบางมือมีแหวนทองบางมือขาดครึ่ง แม่พยายามลุกหนี แต่ร่างของลูกในอ้อมแขนกลับแน่นิ่ง และเมื่อเธอเงยหน้ามอง ลูกสาวของเธอเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ในดวงตาคู่นั้นมีเงาของย่าสะท้อนอยู่เต็มดวงตา แม่ เด็กหญิงพูดช้าๆ ย่าบอกว่า หนูต้องอยู่แทน แม่สั่นไปทั้งตัว แทน แทนอะไรลูก เด็กหญิงยกมือขึ้น ชี้ไปที่ย่า แทนแม่ เงาของย่าคลานเข้ามาใกล้ มือกระดูกแตะลงบนไหล่ของแม่ ความเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง เจ้าหนีข้าไม่ได้หรอก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพูดมันคือเสียงในหัว พื้นดินใต้เท้าเริ่มเปิดออก เป็นหลุมลึกมืดสนิท กลิ่นเหม็นรุนแรงจนแม่แทบขาดใจ และจากหลุมนั้น มีเสียงครวญของคนจำนวนมากดังขึ้นพร้อมกัน เสียงเรียกชื่อของแม่ แม่กรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นสะท้อนอยู่ในความมืดเหมือนถูกขังอยู่ในโพรงใต้ดิน เธอพยายามดิ้นร่างสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว มือทั้งสองข้างข่วนพื้นดินจนเล็บหักเลือดไหลเปรอะเต็มนิ้ว แต่ย่ายังคงคืบเข้ามา ดวงตาโบลึกจ้องมองแม่ไม่กระพริบ รอยยิ้มที่เผยให้เห็นเหงือกแห้งๆ กลิ่นเหม็นอับจากลมหายใจของย่าอบอวลไปทั่วใต้ถุน อย่ากลัวเลย เสียงกระซิบเบาแต่ดังชัดเจนในหัวของแม่ เลือดของเจ้าคือเลือดของข้า เจ้าจะไม่หนีไปไหน แม่กัดฟันพยายามพยุงร่างลูกขึ้น แต่เด็กหญิงกลับหันมาช้าๆ ใบหน้าเรียบเฉยดวงตานิ่งสนิท แม่ หนูหนาว เสียงของเธอแผ่วเบาแต่เย็นยะเยือก แม่กอดลูกแน่นน้ำตาไหลพราก แม่อยู่นี่แม่จะไม่ให้ใครเอาหนูไป แต่ทันใดนั้นแขนของเด็กหญิงกลับแข็งค้าง ผิวหนังเริ่มเปลี่ยนสีจากซีดเป็นเทา เส้นเลือดดำไต่ขึ้นตามแขนไปจนถึงลำคอ เสียงของย่าดังขึ้นอีกครั้ง มันเลือกแล้ว เจ้าต้องอยู่แทนมัน แม่เงยหน้าขึ้น เห็นร่างของย่าคลานมาหยุดตรงหน้า ในมือของย่ามีผ้าขาวผืนหนึ่ง ผ้าผืนนั้นเต็มไปด้วยคราบสีน้ำตาลเข้มเหมือนคราบเลือดเก่า ย่าคลี่ผ้าออกอย่างช้าๆ ข้างในคือสร้อยลูกปัดสีแดง สร้อยเส้นเดียวกับที่แม่เห็นในหลุม ย่าค่อยๆยื่นสร้อยมาทางแม่ ของเรา ของครอบครัว เสียงของย่าดังลึกราวกับมาจากใต้พื้นอีกชั้น แม่ส่ายหน้าถอยหลังจนชนกำแพงไม้ เธอไม่อยากเชื่อสายตา แต่สร้อยเส้นนั้นกลับขยับได้เองเหมือนมีชีวิต สร้อยค่อยๆลอยขึ้นกลางอากาศ ลวดลายลูกปัดแดงส่องแสงอ่อน ในขณะที่ดวงตาของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ไม่มีตาขาวไม่มีแววตา มีเพียงความว่างเปล่า ย่าหันไปมองเด็กหญิง ดีมาก หนูของข้า ย่าคลานเข้ามาใกล้ ใช้มือกระดูกลูบแก้มของเด็กเบาๆ จากนี้ เจ้าจะอยู่แทนข้า แม่พยายามจะร้องแต่เสียงออกมาเป็นเพียงลมหายใจแผ่ว มือของเธอจับสร้อยแน่นพยายามดึงออก แต่ยิ่งดึงมันยิ่งรัดแน่นขึ้น เลือดเริ่มไหลจากลำคอ กลิ่นคาวโลหะกระจายไปทั่ว ร่างของย่าค่อยๆลุกขึ้นตรง กระดูกกลั่นเสียงกรอบแกรบ เธอเงยหน้าขึ้นมองบ้านด้านบน ถึงเวลาแล้ว เสียงนั้นดังเหมือนฟ้าคำรามแต่ไม่มีใครนอกจากแม่ได้ยิน บ้านทั้งหลังเริ่มสั่น เสียงไม้แตกดังทั่วทุกมุม ฝุ่นตกจากเพดานเหมือนฝน รูปภาพบนผนังหล่นลงทีละใบ และในภาพสุดท้าย ภาพครอบครัวเมื่อหลายปีก่อน รอยยิ้มของทุกคนในภาพค่อยๆหายไป แม่พยายามรวบรวมแรงสุดท้าย เอื้อมมือไปจับลูกสาว แต่ลูกถอยออก แม่ หนูไม่ไปไหนแล้ว น้ำเสียงนั้นเย็นและเรียบ ไม่มีอารมณ์ไม่มีความรัก ลูก ฟังแม่ แม่พูดเสียงสั่น แต่เด็กหญิงกลับก้าวถอย มือย่าจับไหล่ของเธอไว้แน่น เราอยู่ด้วยกันแล้ว เสียงทั้งสองดังประสานกัน ทั้งของย่าและของหลาน แสงสีแดงเริ่มส่องขึ้นจากพื้น ดินแตกออกเป็นเส้นๆ เหมือนรอยแผลเป็นเก่าที่กำลังเปิดใหม่ ลมเย็นพัดผ่านใต้ถุน และเสียงกระซิบจากหลายร้อยเสียงดังขึ้นพร้อมกัน อยู่ด้วยกัน อยู่ใต้พื้นนี้ แม่มองรอบตัว เธอเห็นเงาคนหลายร่างโผล่ขึ้นจากดิน บางร่างเป็นชายแก่ บางร่างเป็นหญิงสาวในชุดผ้าถุงขาด บางร่างเป็นเด็กที่ไม่มีหน้า ทุกคนมองเธอด้วยสายตาเดียวกัน สายตาที่ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความอยากครอบครอง แม่ร้องไห้สุดเสียง พยายามลากตัวเองหนี แต่พื้นไม้ข้างบนเริ่มแตก และรอยแตกนั้นเผยให้เห็นดวงตาจำนวนมาก มองลงมาจากข้างบน ทุกดวงตาเหมือนของย่า เต็มไปด้วยความตายและความผูกพันที่ไม่ยอมปล่อย แม่ เสียงของลูกดังขึ้นอีกครั้ง เบาแต่ชัด แม่ต้องอยู่กับหนูนะ มือเล็กๆเอื้อมมาจับมือแม่ อุณหภูมิของมือเย็นเหมือนน้ำแข็ง และทันใดนั้น พื้นทั้งหมดก็ยุบลง ร่างทั้งสามหายไปในหลุมมืด มีเพียงเสียงลมเย็นที่พัดผ่านและประตูบ้านที่เปิดออกอีกครั้ง ช้าๆ รุ่งเช้าวันต่อมา หมู่บ้านเงียบผิดปกติ ไก่ไม่ขัน ลมไม่พัด มีเพียงเสียงไม้เก่าของบ้านหลังนั้นลั่นเอียดเบาๆเหมือนหายใจ เพื่อนบ้านเดินผ่านมาเห็นประตูบ้านเปิดอา บนพื้นหน้าบ้านมีรอยเท้าเปื้อนดินชื้นลากยาวเข้าไปข้างใน พวกเขาเรียกชื่อกันเบาๆ ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีแม้แต่เงาคน ชายคนหนึ่งตัดสินใจเข้าไปดู เขาเดินอย่างระมัดระวัง พื้นไม้เย็นเยียบ กลิ่นอับและกลิ่นดินโชยแรงขึ้นเมื่อก้าวถึงกลางบ้าน เขาเห็นหลุมอยู่ใต้พื้น หลุมที่ขุดไว้เมื่อวันก่อน แต่ตอนนี้กลับกลบเรียบร้อยราวกับไม่เคยถูกรบกวน บนดินนั้นมีดอกมะลิขาววางอยู่กำหนึ่ง กลีบดอกยังสดเหมือนเพิ่งเด็ดจากต้น เขากวาดตามองรอบบ้าน บนผนังตรงมุมห้องมีรูปถ่ายครอบครัวแขวนอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนหัวลุก คือในรูปนั้นมีคนเพิ่มขึ้นมาอีกคน หญิงแก่ผมยาวในชุดผ้าถุงลายดอก ยืนอยู่ด้านหลังแม่และลูก ใบหน้าซีดขาวแต่ยิ้มอ่อนโยน และมือของเธอวางอยู่บนบ่าของทั้งสองอย่างแนบแน่น เสียงลั่นเอียดดังยาว ตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมาจากใต้พื้น เราอยู่ด้วยกันแล้ว และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านหลังนั้นอีกเลย ทุกค่ำคืนจะมีเสียงเคาะสามครั้งดังขึ้นจากใต้ถุน บางคืนมีเสียงเด็กหัวเราะ บางคืนมีเสียงหญิงชราร้องเรียกชื่อใครบางคน บ้านหลังนั้นยังอยู่ที่เดิม ไม้ยังผุ กลิ่นดินยังลอยอบอวล และไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีก เพราะทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้ดีว่า ใต้พื้นบ้านหลังนั้น ยังมีย่าอยู่จริงๆ ยูเซ่เสียงลั่นเอียดดังยาว ตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมาจากใต้พื้น เราอยู่ด้วยกันแล้ว และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านหลังนั้นอีกเลย ทุกค่ำคืนจะมีเสียงเคาะสามครั้งดังขึ้นจากใต้ถุน บางคืนมีเสียงเด็กหัวเราะ บางคืนมีเสียงหญิงชราร้องเรียกชื่อใครบางคน บ้านหลังนั้นยังอยู่ที่เดิม ไม้ยังผุ กลิ่นดินยังลอยอบอวล และไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีก เพราะทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้ดีว่า ใต้พื้นบ้านหลังนั้น ยังมีย่าอยู่จริงๆ ยูเซ่เสียงลั่นเอียดดังยาว ตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมาจากใต้พื้น เราอยู่ด้วยกันแล้ว และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านหลังนั้นอีกเลย ทุกค่ำคืนจะมีเสียงเคาะสามครั้งดังขึ้นจากใต้ถุน บางคืนมีเสียงเด็กหัวเราะ บางคืนมีเสียงหญิงชราร้องเรียกชื่อใครบางคน บ้านหลังนั้นยังอยู่ที่เดิม ไม้ยังผุ กลิ่นดินยังลอยอบอวล และไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีก เพราะทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้ดีว่า ใต้พื้นบ้านหลังนั้น ยังมีย่าอยู่จริงๆ ยูเซ่เสียงลั่นเอียดดังยาว ตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมาจากใต้พื้น เราอยู่ด้วยกันแล้ว และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านหลังนั้นอีกเลย ทุกค่ำคืนจะมีเสียงเคาะสามครั้งดังขึ้นจากใต้ถุน บางคืนมีเสียงเด็กหัวเราะ บางคืนมีเสียงหญิงชราร้องเรียกชื่อใครบางคน บ้านหลังนั้นยังอยู่ที่เดิม ไม้ยังผุ กลิ่นดินยังลอยอบอวล และไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีก เพราะทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้ดีว่า ใต้พื้นบ้านหลังนั้น ยังมีย่าอยู่จริงๆ ยูเซ่เสียงลั่นเอียดดังยาว ตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมาจากใต้พื้น เราอยู่ด้วยกันแล้ว และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านหลังนั้นอีกเลย ทุกค่ำคืนจะมีเสียงเคาะสามครั้งดังขึ้นจากใต้ถุน บางคืนมีเสียงเด็กหัวเราะ บางคืนมีเสียงหญิงชราร้องเรียกชื่อใครบางคน บ้านหลังนั้นยังอยู่ที่เดิม ไม้ยังผุ กลิ่นดินยังลอยอบอวล และไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีก เพราะทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้ดีว่า ใต้พื้นบ้านหลังนั้น ยังมีย่าอยู่จริงๆ ยูเซ่แผ่นป้ายบอกฉากฮุก ภาษาไทยเศร้า เด็กหญิงคนหนึ่ง บอกแม่ทุกวันว่าย่าอยู่ใต้พื้นบ้าน ไม่มีใครเชื่อ จนวันที่เสียงเคาะสามครั้งดังขึ้นจากใต้ถุน และสิ่งที่พวกเขาขุดเจอวันนั้นทำให้ทั้งหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนี้อีกเลย ไมโครโฟนเวอร์ชั่นอ่านให้มีจังหวะ เด็กหญิง บอกแม่ทุกวันว่าย่าอยู่ใต้พื้นบ้าน แม่ไม่เคยเชื่อ จนคืนหนึ่งเสียงเคาะจากใต้พื้น ดังขึ้นสามครั้ง และหลังจากวันนั้น ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าแม้แต่จะมองบ้านหลังนี้อีกเลย